แม่ นิว เผยพ่อ เป๊ก ร้องไห้เมื่อได้ยินเสียงหัวใจของลูกครั้งแรก เรียกว่าทำเอาหลายคนเอ็นดูสุดๆเมื่อคุณพ่อป้ายแดง เป๊กเปรมณัช ร้องไห้เพราะว่าได้ยินเสียงหัวใจของลูกเต้นครั้งแรก โดยคุณแม่ป้ายแดงนิวนภัสสรได้เผยคลิปสามี เป๊กร้องไห้พร้อมกับแปะข้อความว่า วันที่ได้ฟังเสียงหัวใจเล็กๆกำลังเต้นข้างในนั้น ความสุขมันทะลุออกมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยม pecknewbaby เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป๊กเปรมณัชเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิวนภัสสรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยี่สิบ weeks pregnant โดยหนุ่มเป๊ก บอกในคลิปว่าเหมือนสัมผัสลูกได้ครั้งแรกจริงๆครั้งอื่นแค่เห็น แต่ครั้งนี้มันเหมือนหัวใจเต้นไปพร้อมกัน แล้วที่ทุกคนถามว่าคุณพ่อตื่นเต้นไหม ตอนนั้นยังไม่รู้สึกอะไรจนมาถึงวันเนี่ย งานนี้ด้านคุณพ่อเป๊กก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ก็ไม่คิดว่าจะโพสต์ลงนะแม่พ่อเขินเน่อรักกก